สวัสดีค่ะ คุณครูเป็นตัวแทนของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้มีข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของสายชั้นมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบดังนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 เรื่องของการจ่ายค่าอาหารกลางวัน ประจำเดือนมิถุนายน และกรกฎาคม เป็นจำนวนเงิน 600 บาท ในขณะนี้คุณครูประจำชั้นได้ดำเนินการจ่ายโอนให้กับผู้ปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องที่ 2 เรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุกับทางโรงเรียน เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้จึงไม่สามารถแจกบัตรประกันได้ จึงมีทางเลือกให้กับผู้ปกครองดังนี้ค่ะ ทางเลือกที่ 1 กรณีนักเรียนเกิดอุบัติเหตุ สามารถพาไปรักษาในสถานพยาบาลต่างๆได้ โดยเก็บใบเสร็จไว้เพื่อมาเบิกกับทางโรงเรียนได้ในภายหลังค่ะ ทางเลือกที่ 2 ให้ผู้ปกครองโหลดแอปพลิเคชัน TPA Care เพื่อใช้แทนการจ่ายเงินสดนะคะ ซึ่งมีวิธีการโหลดดังนี้ค่ะ
ต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการมารับนมโรงเรียน โดยป.4 มารับนมในวันพุธที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2564 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ค่ะ โดยใช้วิธีเดิมคือการขับรถแบบไดรฟ์ทรูนะคะ โดยผู้ปกครองสามารถขับรถผ่านประตู 2 ฝั่งถนนเลี่ยงเมืองได้ โดยประตูฝั่งหมู่บ้านตะวันนา ประตู 1 ปิดให้บริการค่ะ ผู้ปกครองสามารถเดินหรือใช้จักรยานยนต์มารับได้ โดยเว้นระยะห่างนะคะ ซึ่งวิธีการรับและดำเนินการมีดังนี้ค่ะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ในกระดาษที่สามารถมองเห็นได้ง่าย เมื่อถึงประตู 2 ฝั่งถนนเลี่ยงเมือง ให้ชูกระดาษที่เขียนชื่อชั้นเลขที่ เพื่อคุณครูประจำชั้นจะได้เช็คชื่อค่ะ ผู้ปกครองไม่ต้องลงจากรถ คุณครูจะยกนมใส่กระโปรงหลังรถให้ วนรถออกสู่ประตู 2 บริเวณวงเวียนอนุบาล กรณีเดินมารับนมจะมีจุดรับนมบริเวณทางเข้าให้อีก1จุดค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ เราจะเอาชนะโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ
ไม่มีวิกฤตครั้งไหนที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยเหมือนวิกฤตโควิด -19 และถึงแม้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แต่วิกฤตครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย มาร่วมกันเอาชนะโรคโควิด -19 ด้วยการปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่ไปด้วยกัน เริ่มที่การสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พกแอลกอฮอล์เจลไว้ล้างมือระหว่างวัน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล โดยเฉพาะเมื่อออกจากห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แยกภาชนะและของใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและแยกสำรับอาหารไม่ทานร่วมกัน หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า เวลาไอหรือจามควรใช้ข้อพับแขนปิดบริเวณปากและจมูก รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่หรือร้านค้าต่างๆ ให้ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนข้อมูล ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย วางแผนทำกิจกรรมล่วงหน้า เพื่อใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุด เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างน้อย 1 เมตร และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด เมื่อกลับถึงบ้านให้รีบอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย หากรู้สึกว่ามีอาการไอ เจ็บคอ หรือมีไข้สูงกว่า 37.5 องศา ให้หยุดเรียนหรือหยุดงาน หากมีอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วให้ถูกต้อง ด้วยการถอด พับ มัด ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค หมั่นทำความสะอาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำละลายผงซักฟอกหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งหมดนี้คือชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่พวกเราทุกคนทำได้ และเราจะทำต่อไป เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ